เข้าใจไหมห้ามดื้อกัน ดีมากไปลุย เออไม่ดีนะรู้เปล่า อ่าตอนไหนเราต้องไปทำ quest แล้วต้นน้ำต้นน้ำไปทำ quest พี่ไปต้นน้ำไปต้นน้ำไปทำ quest กัน
เออ quest
ไปต้นน้ำ
quest น้อยๆอย่างงี้ก็ดีหน่อยโอ้
ไปต้นน้ำไปเด็ดไปแล้วไปทำ quest กัน น้ำเราด้วย เอ๊ะตรงนี้เอ๊ะต้นน้ำตรงนี้ไม่มี quest นะต้นน้ำ ต้นน้ำต้นน้ำไปไหน <laughs> ผิดห้องเปล่านี่มันท่อต้นน้ำ ต้นน้ำ เออต้นน้ำไปเร็วต้นน้ำ <laughs> ไปเร็วเร็ว ต้นน้ำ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 เห็นอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้ พี่พี่พี่รู้สึกว่าคนมันลดไปเร็วมากเลยนะต้นน้ำน้ำเออเออสีเหลือง
ใครสีเหลืองอ่ะ
ผมสีเหลืองครับผมสีเหลือง
ใครวะต้นน้ำต้นน้ำต้นน้ำไปทำ quest ห้องนี้กับพี่หน่อยพี่ไม่กล้าไปคนเดียวต้นน้ำ ต้นน้ำ น้ำไปทำ quest ห้องนู้นกับพี่หน่อยนี่นี่เราไปด้วยกัน
โอ้ผมกลัวพี่เมื่อกี้พี่แบบวิ่งไล่
อะไรใช่เหรอพี่ก็วิ่งตามเองไงพี่เน็ตกระตุกว่าเอ้ยที่มี quest ถังน้ำมันต้นน้ำไม่ได้เราเก็บถังน้ำมันแล้วไปเติมไปเติมห้องห้องซ้ายบนน่ะต้นน้ำ
อย่าวาร์ปนะอย่าวาร์ปนะ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครใครทำอะไรอ่ะเฮ้ยต้นน้ำมันมันมันเป็นเสียงอย่างนี้ได้ไงต้นน้ำเราอยู่ด้วยกันเนี่ยนี่เราไม่เกี่ยวแล้วต้นน้ำเราไม่รู้เรื่องใช่ไหมต้นน้ำ เฮ้ยต้นน้ำใครใครใครกดอะไรอ่ะต้นน้ำออกซิเจน
ออกซิเจนออกซิเจน
ต้นน้ำใส่รหัสต้นน้ำใส่รหัสดีเร็วต้นน้ำต้นน้ำ
อ๋อ อ่า
กดแล้วพี่ผมใส่แล้วพี่
อะไรนะเออโอเคต้นน้ำสวยสวยต้นน้ำหนึ่งสองสาม สวยต้นน้ำสวย
ไอ้ย
เออต้นน้ำเออขอบคุณนะต้นน้ำที่ไปช่วยพี่ทำ quest เสร็จแล้วนะอืม
เอา
โอเคครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม
แซด
Among Among เลยนะ Among Among Us เหรอไม่ใช่นะ
กุส
อมองอมองอมองอัพ
อมองกุส
Among Among
อมองอัพอมองอัพอ มองอัพ
Among Among Us อ่ะอืมชื่ออ่านยากมากนะ มันแปลว่าอะไรนะ ในหมู่พวกเราอะในหมู่พวกเราก็จะมี impostor อยู่นั่นเองครับผมนะเขาเรียกว่านักต้มตุ๋นมาเดี๋ยวเรามาสร้างเลยกันเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแวบเอาสักกี่คนดี
ตอแหลครับ เกมตอแหล
impostor เราเล่นกี่คนเจ็ดคนเอง
สาม
เฮ้ยหนึ่งก็ได้นะเนี่ย
สองด้วยพี่
ขอสองเลยนะชัวร์นะสิบคนเอาแบบฝรั่งเข้ามาด้วยนะฝรั่งใช้โป๊เปล่าไม่รู้นะ อืม มาอ๋อเลขห้องก็เป็น L H N J W Q ไม่
W
L H J เอ้ย ไม่ใช่ L H N L H N J W Q โหน้องเขามีเซนส์มากเลยนะเขาเดามั่วเข้ามาถูกได้นะครับผม หยอกหยอก
L H N J W Q
น้องน้องไม่ได้เล่นนะพี่น้องน้องรอแป๊บนึง
ไหน ธนา ธนา
L H
มัทนา
ครับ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 
ไหนลองอธิบายที่เกมนี้เขาเล่นยังไง
ว่าว่า
เออ
เกมนี้คือ
ตามล่าผู้ร้าย
ใช่เหรอผู้ร้ายเหรอ
ตามล่าผู้ร้ายที่เป็นฆาตกรอ่ะสองคน
ฆาตกรเหรอโอ้
และ คนที่เป็นคนที่เป็นอันนี้ก็คือพยายามทำไงก็ได้ให้ทำมันจะเหมือนว่า
ให้ทำ quest ใช่ไหม
มันจะมี quest มาให้ใช่มันจะมี
อ่า
quest มาทำให้
เราเอาแบบมาตรฐานนะเราปรับแบบมาตรฐานของมันเลยนะโอเคไหม
ได้ได้ครับได้ครับ
อ่ามาตรฐานของมันเลยนะแบบติ๊กรี recommend นะโอเค อันนี้เรารอใครเนี่ย
ครบยังอ่ะ
เต้เข้ามา
นะใช่เหรอใช่เหรอ
เต้ยเต้ยรอเต้ยรอเต้ย
มันมันครบแล้วเหรอยังไม่ใช่เหรอมีกี่คนมีมีแปดคนไม่ใช่ในห้อง
น่าสิ
ก็เกมนี้สามารถเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนสีได้นะครับผมเห็นไหมนี่ เออ
พี่น้องอยากเล่นว่ะน้องอยากเล่น
สีน่ารักมากเลยครับผมแล้วก็สามารถซื้อหมวกซื้อหมวกได้ครับผมนะถ้ามีตังค์นะเห็นไหม
ชื่อห้อง N
เออนี่
N H N L เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งมาให้เดี๋ยวพี่ส่งมาให้ L H N
ก็เราเดี๋ยวเราอย่าซื้อดีกว่าเดี๋ยวมันมีพิรุธครับผมเราไม่ควรซื้อครับผมเดี๋ยวเขาจับได้ <laughs>
นี่นี่เต้ยเต้ยพี่ส่งมาให้นะ
เราเอาแบบคิว cooldown นานๆหน่อยนะ เออ
เห็นปะเห็นยัง
แต่ฆาตกรเขาจะแบบ มีความสุขเกินไป
เฮ้ยคุณเดชช็อตคุณเดชช็อต
เฮ้ยคุณเนทช็อตคุณปิดไมค์เงียบเลยอ่ะคุณเนียนนะคุณเข้ามาแล้วคุณเนียนนะ คุณทำตัวมีปัญหาแล้วเนี่ย เราเข้ามาเร็ว
คุณ คุณคุณเดชช็อตต้องเจอผมไล่ฆ่าแล้วแหละ
L L H N J W Q คุณเนทช็อตเข้ามาเร็วเร็วแล้วได้เริ่มเกม
ไปครับ ผมปั๊ม
L H N J W Q เร็วคุณเนทช็อตเข้ามาเร็ว
เอ้ยผมผมไม่ได้ผม
น้องขออีกรอบน้องขออีกรอบพี่
ไอธนาพูด ดิ
L H N
แป๊บนึงนะพี่
L
L
H
H
N
L
ลองว่าพี่
H H hot มา H <laughs> สับเนียงไม่ ได้
L H N H
เอ้ย L H N J W Q
ฮัลโหลสวัสดีจ้า
เฮ้ยเขามีเข่าด้วย
โดนหลอกบ่อยอะค่ะ
เธอมีเขาฉันก็ต้องไป
โอ้โห โอ้โห
แรงพวกแล้วพี่
โอ้ยพี่ไหนเงียบๆดิปวดหัวว่ะปวดหัวว่ะ อ๋อ
พี่วันนี้น้องไปฝึกเล่นมาทั้งวันเลยนะอยากจะบอก
จริงเหรอ ครบครบไหมครบไหมครบแล้วใช่ไหมเอาฝรั่งเข้าไปสามคน
อันนี้เรื่องจริง
ครบแล้วอย่าเลิกนะกว่า
อุ้ย
อุ๊ยแรงโพดพี่ แล้วโหวตแล้วโหวตคนข้างนอกออกเลยใช่ป่ะพี่
เนี่ยโหวตโหวตสีชมพูออกเลยมันน่ารักเกินไปอิจฉา
โอ๊ยไอ้เต้า
ก็อย่างที่เห็นครับผมตอนนี้ผมได้เป็น impostors ผมแอบปิดไมค์สักครู่ครับผมนะอืม โอเคครับผมนะก็ เราต้องไปไล่ทำ quest ผมเกมนี้มันต้องแบบเน้นทำ quest ใช่ไหมทุกคนทำ quest ทำภารกิจอะไรอย่างงี้
เออ
เออทำภารกิจ
เฮ้ยไอตัวดำพี่ไอตัวดำไอตัวไอตัวดำเป็น
เอ้ยผมอยู่เอ้ยผมอยู่ในห้องของผมเอ้ยผมอยู่ในห้อง
เราต้องมาทำภารกิจก่อนเฮ้ยอะไรมันอะไรมันแจ้งเตือนเนี่ยทุกคน
ไอ้ตัวสีดำเป็นพี่ตัวสีดำเป็น
เอ่
เฮ้ยแล้วมันมันให้ไปมันให้ไปห้องอะไรอ่ะทางซ้าย
อ อากาศพี่ ออกซิเจน
ก่อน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 
พี่
อะไรอ่ะ
เจนจะหมด
เอ้ามีคนตายแล้วเหรอ
ใครตายแล้ว
ใช่น้องตายคนแรกเลย
เฮ้ยใครฆ่า
เออนี่เราวันนี้ผมก็ไม่เห็นนะเพราะว่าผมมาจะมากดไอ้เนี่ยผมจะมากดไอ้เครื่องไอ้ที่มันบอกว่า
ฮัลโหล
reactor ชั่นๆอะไรเงี้ยทางซ้ายมือ
ขวาล่างครับ
จะบอกว่าจะจะบอกจะบอกให้ว่าผมเห็นนะครับ
เออ
คนคนคนตายอย่าพูดนะ
ผม
เออ
คนตายอย่าพูดนะ
สีดำครับสีดำครับ
เฮ้ยไม่ใจเย็นสีดำสีดำจะมากดเครื่องใจเย็นนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆผมไม่รู้เรื่อง ผมผมโหวตแล้วข้ามผมข้ามโหวตแล้ว
สีดำ
ไม่รู้ว่า
เฮ้ยผมเห็นสีฟ้าผมเห็นสีฟ้าอยู่เมื่อกี้
ผมข้ามแล้ว
เฮ้ยผมกำลังไปทางซ้าย
ผมเห็นกด skip แล้ว
สีดำผม
จบแล้ว
สองร้อย
อ๋อ
โอเล่นนะเนี่ยโอเล่นนะเนี่ยโอ้โหคนคนทำคลิปโอเล่นนะเนี่ยโอแค่คนทำคลิปปะเนี่ย เห็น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 ไม่จริงอย่ามั่วนะเออ
ต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยผมผมผมวิ่งผ่านพี่อยู่
แต่หนูมองไม่เห็นอะ
ผมวิ่งผ่านพี่แต่พี่วิ่งหนีจากศพอะ
เออ
เฮ้ยสีส้มใครวะ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวใครอยู่สีดำมาชิบหาย
ใครไม่รู้น่าจะเป็นคนนอก ต่อหน้าต่อตาเลยมีคนเห็นด้วยแหละแต่ประเด็นอะ
โอ้ปาทำ
ผมพูดเยอะพูด
quest กันต่อมิวปามิวไปทำ quest กับเราเปล่า
ระวังนะ
ไปไปไป
เออมิวดูดิเขาเขาใส่ร้ายเราเธอเฮ้ย quest ห้องนี้ไม่มีเรามี quest ห้องนู้นหนุนห้อง weapon หนุน
เฮ้ยเราเดินเกาะกลุ่มไปดีกว่า
อ่านอ่านเล่าปะ
เฮ้ยรอด้วยดิ
อ่านเล่าปะเอ้ยอย่าไปสีดำ
รอด้วยมิวมิวอยู่ไหนมิวทางขวาเร็วมิวเอ้ยทำไมคนนี้หลุดเกมไปแล้วอ่ะเฮ้ย
อีกรอบ
warp ป่ะเดี๋ยวกี้
หัวขาดนะหัวขาดนะ
มิวไปทำ quest ห้องขวากันมิวมิวทำ quest ห้องขวากันมิวมา
ทำไมเขานิสัยไม่ดีเลยทำร้าย
นู่นนะมิวมิวห้องขวาไปทำ quest กันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไฟดับไฟดับมิวไฟจะดับแล้ว
ดับแล้วพี่ ต้องการออกซิเจน
เฮ้ยมาหาไม่มันมองไม่เห็นนะมิว
ไอ้ไฟไฟดับระวังนะจ้าเอ๋นะ
อยู่กับพี่ธนา
มิวไปไหนแล้วมิวเราหาเธอไม่เจอมิว มิวเธออยู่ไหนเนี่ย มิวอยู่ไหนฮัลโหล
เมื่อกี้เราอยู่ด้วยกันอยู่เลย
อ้าวมิวหลงไปไหนอะมันมืดอะเมื่อกี้
เฮ้ยจ้าเอ๋
ไม่ไม่มืดไม่มืด ไม่มืดไม่มืด
ผมอยู่กันเยอะนะผมอยู่กันเยอะนะผมอยู่กันเยอะนะดิผมอยู่กันเยอะนะ
เฮ้ย
อุ้ย
คน
อ้าว
คนตาย
สีเขียวตายได้ไงอ่ะ
ใครใครถามหาคนนั้นแหละ
เออ
อ่า
อ่า
อ้าวใครถามหาอ้าวเมื่อกี้ใครใคร
เราเราเราไม่เราเราเราอยู่กันสี่คน
ไม่รู้เมื่อกี้ผมอยู่เกาะกลุ่มกันเต็มหลายคนเลยนะ
เอ้ยเอ้ย คือคือคือสีขาวคือสีขาวอ่ะอยู่กับอยู่กับหลายๆคนเลย
เราอยู่กันสี่คน
เออก็เมื่อ
นะ
เออ
กี้ก็เห็นหลายคนอยู่อยู่ในห้องทางซ้ายมืออะเต็มมาเลยเมื่อกี้
เราอยู่กันสี่คน
เอาเอ้ยแล้วสีสีแดงอะ
ใช่
เออ
สีแดงไปไหน
สีแดง
สีแดงเออ
อะเมื่อกี้
สีแดง
สีแดงมันแปลกๆนะอยู่ดีมันเออ
สีแดงสีแดงอยู่คนเดียว
แดงอยู่คนเดียวใช่ไหมโอเคโอเคสีแดง
พวกพี่รีบกดกันทำไมวะหนูทำ
สีแดงอยู่คนเดียว
quest อยู่อ่ะเออ
เออมันมันเดินมันเสียเวลาเดินนะรู้เปล่ามันไกลนะอืม
ตายมันมันตายหาแล้วไม่ใช่
เออ รู้ป่ะ
คนแรกก็ไม่ใช่
เป็นผีก็ทำ quest ได้อ่ะ
อ่า
อืม แต่แต่ผีดีนะผีผีดีนะผีแบบผีแบบข้ามห้องได้ไงเออดีดีดีของ
ห้องแดง
quest เซอร์ไว้ด้วย
อ้าวทำไมสีแดงไม่โหวตโอ้สีสีแดงหวานนะเปล่า
โอ้สีแดงมันน่าสงสัยนะเนี่ยเห็นไหม เออ
กรีน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหโหวตกันลืมเลย
สีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะไปโหวตกรีนทำไมกรีนมันตายเลย
ลืมเลย
<laughs> อ้าวไม่ใช่เฉยใครเป็นนะทีเนี้ย
อ้าวสีฟ้าดิทั้งนั้นอ่ะ
อ้าว
เอาแล้วไง
อ้าวแสดงว่าสีฟ้าเราอยู่กันสี่คนเลยเมื่อ
น่าสงสัยแล้ว
มีใครสนใจ
กี้อะ
ใครใคร
ไปทำ quest กันไหม
เฮ้ยไปกับใครดีทีเนี้ยถ้ากหลอนไปกับสีฟ้าดีวะเนี่ยสีฟ้าไปกับเราเปล่า
ไม่ สีฟ้าไป
ไม่รู้ผมผม
ฟ้าแม่ผมเปล่า
หัวขาดนะหัวขาดนะเอาดิ
ไปไปไปด้วยกันเป็นวะน่ะ
สีฟ้ารอผมด้วย
ผมผมผมมั่นใจพิจารณานะผมมั่นใจพิจารณา
ฟ้ารอผมด้วยผมกลัวสีฟ้าผมไปด้วยฮัลโหล
ผมมั่นใจพิจารณา
ชนะใช่ไหมเฮ้ยมันมันมีเอามันมันออกซิเจนหมดเฮ้ยไปออกซิเจนดิ เฮ้ยเร็วๆไปทางขวาเนี่ยออกซิเจนทางขวาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ยี่สิบห้าวิยี่สิบห้าวิ
ทางไหนทางที่ไหนทางไหนทางไหนทางไหนถึงเร็วเนี่ย ไงโอ้ขอกดด้วย เลขหนึ่งศูนย์ศูนย์สามศูนย์
แล้วกูเป็นผี
โอเคเอ้าเราเหลือมันเหลือจุดเดียวอยู่ข้างบนนะฮัลโหล
ไปเดี๋ยวผมไปผมไวผมไวผมวิ่ง
โอ้ยตายแล้วเจ็ดวิแล้วไม่ทันแล้วอ้าวทันโอ้โหรอดไป
เป็นผีเป็นผีทำไม่ได้อะ
เฮ้ยสีฟ้าระวังนะสีฟ้าแต่ว่าสีฟ้าข้ามหมดเลยนะ
ใครเป็นผีทำไม่ได้
เอาดิ
ใจเย็นนะใจเย็นนะสีฟ้าใจเย็นนะกลัวนะ
แต่รู้ว่าอยู่พิจารณา
แต่สีฟ้าสีดำนะน่าน่ากลัวนะสีดำนะ
เฮ้ยสีดำไม่น่ากลัวสีดำเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์น่ารัก
อ่าระบายสีระบาย
ถึงถึงถึงการแต่งตัวจะดูจะดู dark แต่ว่าก็น่ารักนะอืม
เท่เลยวะ
เฮ้ยมันมันมี
เฮ้ยใคร
เคยเคยดูของต่างประเทศอ่ะธนาจำได้ป่ะของของที่
พี่นาจะ
TikTok มาลงอ่ะที่มันเป็นชื่อสีขาวแต่ว่ามันลงในท่อได้มันภารกิจลงท่อเหรอ
เฮ้ย
ฮะ
เอาไฟดับแล้ว
มีเหรอ
มีเคยเห็นคนนั้นแบบไอ้
โอ้ไฟดับไฟดับ
quest ยาวๆพอมันทำแบบยาวๆปุ๊บใช่ป่ะแล้วมันสามารถแบบลงไปซ่อมท่อได้อะเออ
อืม
ด็อกเตอร์แอนิมอลเฮ้ย
เฮ้ยเอ้า
ว่าสีดำสีดำวะ
เฮ้ย ไปเขาอยู่ด้วย เฮ้ยอยู่ด้วยรู้สึกมันแปลกๆเฮ้ยมันนี่ไง
เอาเฮ้ยเป็นเอาหายหมดเลย
เฮ้ย
ไฟพี่
ไฟไฟดับ
เฮ้ยผมมาต่อไฟให้ผมเป็น
ตามผมมา
ไฟดับไฟดับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายไปไหนหมดแล้วเฮ้ยฮัลโหล
หน่วยหน่วยหน่วยไฟหน่วยไฟหน่วย
ตามมาตามมาพี่มานี่มานี่
ฮัลโหลอยู่ไหนกันฮัลโหลไปด้วย เฮ้ยนี่ไปด้วยกันไปเกาะกลุ่มไปเกาะกลุ่มไปนี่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 เร็ว
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์เดี๋ยวไม่
เฮ้ย
อ๋อเฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วยด้วยอ๋อเนี่ยมันไม่มี
เดี๋ยวไม่เจอฟุกบอกเดี๋ยวฟุกอีก
นี่นี่มามาต่อไฟห้องนี้
มันลงไปต้องไม่ต้องลงไปทางไหนเนี่ย
เนี่ยผมมาต่อไฟให้เอาเฮ้ยเห็นความดีหน่อยเฮ้ย
เอ้า
อ้าวเก่า
บอกแล้ว
<laughs>
เป็น
บอกแล้วสีดำ
อ้าว
บอกแล้วสีด
อ้าวตายแล้วเหรอ
<laughs>
อ้าวตายแล้วเหรอ
ไม่มีใคร
จบเกมไม่มี
ไม่มี
โอ้ไม่มีใครเชื่อเลยเนี่ยโอ้
ใครซ่อมไฟสักที
ำอ้าวน้อง
ไม่มี
ก็
โหวตออกเหรอพี่
บอกแล้วสีดำ
เกมก็ประมาณนี้ผมนะก็คือแบบเราต้องแบบทำตัวแบบตอแหลครับผมตอแหลทำตัวเนียนไปเรื่อยครับผมนะ อ่าเขาเรียกว่า imposter ในหมู่ among us among us ในหมู่พวกเราเนี่ยเองนะอ้าวหลุดเหรอฮัลโหล โอเคพร้อมไหมทุกคนเอาเอาเอาแบบเอาหมดเอาหมดเอาหมดเอาไม่ไม่หมด
อ้าวแล้วแล้วพี่เมื่อ
เอามือ
หมด
เอาหมู
เอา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 โหมดมืดมืดไหมมืดมืดไหมเออมืดมืดไหม
เอาวิ่งไวสักหนึ่งจุดห้า
พี่ฟุก พี่ฟุก
อ่ามืดมืดเลยนะฆาตกรแบบฟันสั้นๆหน่อยอย่างเงี้ยอืม
พี่ฟุก
ว่าไง
เอา quest เยอะๆ
พี่ฟุกสีอะไร
quest เยอะๆ quest เยอะ
พวกสีดำเนี่ยลูกแอดมิน
โหวิ่งยังไวเลย
วิ่ง
ๆเขาบอกเอาหนึ่งจุดห้าไงหนึ่งจุดห้า
โอ้โห
โอเคมา let's go
โอ้วิ่ง
เอาไว้สุดเลย
รับเสร็จแล้ว มาสุดแล้วเขาก็ชนชนฉากเลย
อยากอยากอยากตีนแตกเนี่ย ไอ้กูเป็นกูเป็นกูเป็นหมดเลย
โหวตเฉย
มันง่ายจังวะ
ไม่ใช่เหรอเป็นเลยเหรอใช่เหรอ
โดน
เออ
มันมืดมันมืดนะเนี่ยมันมันมันดูกันยากนะเนี่ยมันมันมองยาก
พูดหมด
ไอ้ไอ้เก็บตะแกรงนี้ตรงนี้ตะเกียง
ไอ้ตะเกียง
ติดภารกิจแล้วเนี่ยอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรตรงเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บๆฮัลโหลตัวหน้าตัวตา เดินตามเลยเดินตามเลยเดินตามเลยเอาหายไปแล้วตัวเมื่อกี้ อะไรวะสีอะไรวะเมื่อกี้อะมองไม่ทัน คือแบบต่อหน้าต่อตาเลยอะทุกคนระวังนะ ที่ผมหนีมาแล้ว ผมกำลังกดเครื่องข้างบนอยู่ผมตกใจเลยมีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นบนห้อง
เดี๋ยวผมกลับไป เดี๋ยวผมกลับไปทำภารกิจก่อนแล้วกัน
ใช่เหรอซีป่ะเนี่ย
เออ
ซีมันทำแม่งนะแม่งนะ ซีเช็ดตัวสีอะไรเนี่ย
ได้ตัวสีแดงพี่
โอ้ยคนฆาตกรก็อย่าฆ่าเร็วนักเลยมันจะจบไว
สีเขียวพี่โดสเอ้ย
เออ อุตส่าห์อุตส่าห์แบบปรับปรับปรับ delay ไว้แบบนานมากเลยนะเพื่อให้ฆาตกรฆ่าช้าๆเพราะว่ามีสองคนไงเพราะเราเล่นกันแปดคนเอง มาหาทำ quest ก่อนดีกว่าทำ quest เยอะมากเลยนะเนี่ยโอ้
ใช่
กูโดนเฮ้ยไม่มีใครเห็นฉัน
เฟซเยอะ
ใช่ quest เยอะมากเห็นเอาใจน้องๆกันน้องๆเห็นน้องๆชอบทำ
ไม่มีใครเห็น
quest
อยากโดนฆาตกรฟันหัวครับฮัลโหล
ไม่ถูก
ห้ามเสียด้วย
ออกกากบาท
มืดมากเลยเนี่ยบอกเลยฆาตกรก็ฆ่ายากว่าพี่ปรับให้ฆาตกรแบบมันแบบไม่ค่อยโหดไงให้ฆาตกรแบบมีบทบาทน้อย
ใช่ฆาตกรจะอ่อนไปเลย
ใช่ แล้วทำไมตรงนี้มีโอ้โห
อ่อนอ่อนไปแล้วไม่เห็นอะไรเลยอุ้ย
อ้าว
เอ้าใครกด
กำลังทำ quest อยู่เดินอย่างไกลต้องเดินกลับไปทำใหม่ก่อนเนี่ยให้ตายเถอะ สีขาวเปล่าสีขาวน่าสงสัยนะ
พี่โดดพี่โดดพี่โดด
สีขาวอีกแล้วสีขาววิ่งทำภารกิจอยู่
สีขาวหรือเปล่าสีขาวมันแบบ
สี
ปกติเขาเขาบอกว่าสีขาวมันน่าปลอดภัยนะ
สีขาววิ่งทำภารกิจอยู่
ได้
ผมผมไม่เห็นใครทั้งสิ้นอ่ะผมผมผม
สีขาวอะไรสีขาวทำภารกิจอยู
ผมไม่่เห็นใครทั้งสิ้นอ่ะแต่ผมก็เลยแบบ skip ไปแล้วกันเออเพราะว่าผมยังไม่เห็นการตายเกิดขึ้นข้างหน้าผม
สีเขียวก็จี
สีเขียวก็จี
เอ้ยทำไมทำไมสีขาวไม่โหวตสีขาวแปลกๆกันเนี่ย
อ่าสีขาวเรียบร้อย
เอาผมโหวตแล้วผมโหวตแล้ว
โหวตใครโหวตใครโหวตใคร
โหวตโหวตใครโหวตใคร
โหวต skip ไง
อ๋อ skip นะ
ปากเหมือนเกมนะปากตอแหล
เฮ้ย
เนาะ
รอ
เฮ้ยมันตอแหลมิวเปล่ามิวเป็นหรือเปล่าเนี่ยมิวไปทำ quest ไหมเนี่ยดูแต่งตัวเป็นโจรด้วยมิวมิวไปทำ quest ไม่ยังเนี่ย
น้องบุ้งหรือเปล่า
ไม่ได้เป็น
มิวไหนลองรูให้ดูดิลองรูให้ดูดิรูรูขอบรูสีอะไรขอบรูสีอะไรมิวลองรูให้ดูหน่อยดิมิวลองรูให้ดูดิ
อย่ามาพูดน้องบุ้งตาย ตา
ไหนอะ
ลองรูเนี่ยลงได้ไหมลงเนี่ย
ต้องมาพูดน้องตายแล้ว
กดปุ่มทางขวามือดิมีเปล่ามีขึ้นเปล่า
กดแล้วกดแล้วไม่มี
ใช่เหรออ่าไม่ว่าทำ quest กันในห้องไหนกันเนี่ยไม่ว่าดูกันดิมันมืดเนี่ย
อยู่ด้วยกันนะ
เป็นผีก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยมันต้องมืด
อ้าวตายแล้วเหรอ
ใช่ตาย
ต่างคนแหละ น้องไม่ค่อยได้เล่น
ใช่หนูโดนทำร้ายตลอดเลย
อีกแล้วเหรอ
อยู่ห้องนี้กันหมดเลย
กูวานี่ก็เลยอยู่ด้วยเนี่ย
มาละมาละ
สีขาวทำลายลงท่อเหรอเนียนๆนะเนี่ยสีขาวเนี่ยแปลกๆนะสีขาว
ไม่ได้ทำอะไรเลย
สีขาวมันแปลกๆนะมิวไปไหนแล้วเนี่ยมิวมิวอยู่ไหนเนี่ยเอามิวมิวหายไปไหน
รูดบัตรทีเดียวติดมา
ทางออกมันอยู่ไหนอะพี่
เออนั่นดิ
หาทางออกไม่เจอ
สีขาวทำอะไรตรงเนี้ยคนเดียวสีขาวทำอะไรตรงเนี้ยคนเดียวเนี่ย
ผมจะออกไปข้างนอก
ก็เปิดประตูดินี่ไงกดคลิกเนี่ยมันก็เปิดได้เนี่ยโอ้
อ๋อ ขอโทษ
จิ้มประตูเนี่ย
ไอ้สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองว่าสีเหลือง
มันมีสวิตช์เนี่ยเห็นไหมตรงข้างๆเนี่ย เอ๊ะสีขาวอย่าขังแล้วนะ ขาวไปไหนเนี่ยเอ้าสีขาวหาย
ต้องยังครับ
เฮ้ย
ไม่ว่าสีเหลืองวะ
เฮ้ยสีขาวไปไหนแล้วเฮ้ย สีขาวทิ้งเรา
ผมขึ้นมาข้างบนแล้ว
อ้าว
ไอชิบหาย
สีเหลือง
ใช่กด
ใครกดเล่นเนี่ย
สีเหลือง สีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
ใช่เหรอ
สีเหลืองสีเหลืองที่
อี
สีเหลืองพี่
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงโบสีเหลืองผมเมื่อกี้ผมอยู่กับสีขาวนะผม ผมไม่เห็นสีเหลืองกับสีดำนะ
ใช่ผมอยู่กับพี่โน้ต
ผมว่าสีเหลืองนะ
เออ สีเหลืองอ่ะสีเหลืองอ่ะเชื่อเชื่อเชื่อสีเหลืองคือเหลืองทำอะไรผิดอ่ะ
สีเหลืองอะสีเหลืองอะ
สีเหลืองนะวิ่งตามจะกัดเหรอวิ่งไม่ทันนะเปล่า
เออใช่เปล่าเอาสีเหลืองไม่ทันเหรออ๋อ
<laughs>
<laughs> อ้าว อ้าวสีเหลืองตกไปแล้วอ้าวอ้าวใครเนียนเนี่ยอ้าวดูดิใครหลอกเพื่อนอีกแล้วใครแกล้งเพื่อน
ตกน้ำมันจุ่มเลย อ้าวไม่ใช่
โอ้โห
อ้าวผมบอกแล้วไม่ใช่
เนี่ย
ไม่ใช่เอา
อ้าว
ว่าเป็นพี่โดด
อะไรเนี่ย
อ้าวจบแล้วเหรอ อ้าวสีขาวจบแล้วเหรอเนี่ย